สวัสดีครับ เหรียญ 20 บาท รัชกาลที่ 3 พศ 2551 พระบิดาแห่งการค้าไทย 2008 King Rama III Father of Commerce Thailand 20 บาท COIN เหรียญ 20 บาท พระบิดาแห่งการค้าไทย 4 พฤศจิกายน 2551 ส่วนประกอบทองแดง 75% นิกเกิล 25% น้ำหนัก 15 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตร จำนวนการผลิต 300,000 เหรียญ 20 บาท 2008 King Rama III Father of Commerce Thailand Components 25% copper 25% nickel Weight 15 grams Diameter 32 mm Minted 300,000 pieces วันที่ 29 ตุลาคม พศ 2559 ราคาซื้อขายอยู่ที่ 60 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาท รวมเป็นเงิน 110 บาท Price US $1.72 Shipping US $1.43 Total US $3.15 เชิญชมเหรียญได้เลยครับ